ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะบริโภคในประเทศเป็นด้านหลัก นะครับ แต่ว่าสำหรับบางช่วงบางเวลาเนี่ย ก็อาจจะล้นตลาด บางช่วงเวลาก็อาจจะขาดตลาด อย่างเช่นปีที่แล้วเนี่ย ล้นตลาดถึงขั้นที่ รัฐบาลจะต้องช่วยอุดหนุนการส่งออก เข้าใจว่าถ้าจำตัวเลขไม่ผิดเนี่ยอุดหนุนฟองหนึ่ง46 สตางค์ นะครับเพื่อให้ ช่วยกันส่งออกไป แล้วก็ ช่วยเกษตรกร ผู้เลี้ยงไก่ไข่ในประเทศด้วย แต่สำหรับช่วงเวลานี้เนื่องจากว่าสถานการณ์ เปลี่ยนแปลงไปเนื่องจากผลกระทบจากโควิดแล้วก็มาตรการที่เข้มข้นขึ้นของรัฐบาลเพราะอาจจะทำให้พี่น้องประชาชนเป็นห่วงกังวลบ้างว่าถ้าไม่รีบไปซื้อมาเก็บไว้เดี๋ยวจะ ไม่มีไข่รับประทาน ความต้องการเท่าที่สำรวจในช่วงวันสองวันมานี้ก็เลยเพิ่มขึ้น 2-3 เท่า เช่นบางห้างใหญ่ๆเนี่ย ขาย ปริมาณ สมมุติว่า100ส่วน ก็ต้องขาย3วัน แต่ว่าเมื่อวันสองวันมานี้ แค่ วันเดียวก็หมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เลยทำให้ขาดตลาด ในบางช่วงบางเวลาแต่ว่าอย่างไรก็ตามถ้าดูตัวเลขการผลิตรวมแล้วเนี่ยโดยเฉลี่ย ก็ถือว่ายังอยู่ในปริมาณ เท่ากับหลายๆปีที่ผ่านมาคือวันละ40ล้านฟอง มาตรการของกระทรวงพาณิชย์ก็คือว่า ก็จะเข้าไปดูในเรื่องของ การ ควบคุมราคา ที่จะดูไม่ให้มีการขายเกินราคา เพราะว่าขณะนี้ราคาไข่ไก่หน้าฟาร์มเนี่ยก็ตกประมาณ 2.8 บาทหรือว่า 2.90 บาท โดยประมาณนะครับการที่จะขายไปถึงปลายทางผู้บริโภคก็อยู่ในช่วงประมาณ 3.30 บาท ถึง 3.50 บาท อันนี้เป็นตัวเลขกลมๆนะครับอาจจะคลาดเคลื่อนบ้างต้องขออภัย แต่ว่าถ้าสมมุติว่าจำหน่ายในราคาที่สูงมากเกินไปกว่าราคา เฉลี่ยที่ควรจะเป็นก็ต้องถือว่า จะ ซึ่งก็จะมีกลุ่มดำเนินคดีโดย แล้วก็ขอเรียนว่า อนามัยเนี่ยเป็นกรณีอุทาหรณ์ที่ชัดเจนว่าคำพิพากษาศาลเนี่ยถึงขั้นจำคุกจริง แล้วก็กรณีของการขาย สินค้าอุปโภคบริโภค ในลักษณะค้ากำไรเกินควรรวมทั้งไข่ด้วยเนี่ย โทษก็ จำคุกไม่เกิน7ปี ปรับไม่เกิน 140,000 บาทหรือว่าทั้งจำทั้งปรับนะครับซึ่งวันนี้ก็ได้พูดกันในที่ประชุม ศูนย์อำนวยการโควิด เมื่อเช้าว่า จะได้ขอให้กระทรวงมหาดไทยสั่งการให้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดคือกำชับเพราะว่าผมได้ลงนามแต่งตั้งผู้ว่าราชการจังหวัดผู้บังคับการตำรวจจังหวัดแล้วก็หน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้องไปแล้วว่าขอให้ดำเนินการในเรื่องของการ ปราบปราม แล้วก็จับกุมดำเนินคดีกับผู้ที่กักตุนแล้วก็ขายสินค้าเกินราคาหรือว่าค้ากำไรเกินควรโดยเร่งด่วนนะครับแม้แต่ในกรุงเทพมหานครก็ตาม เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างเช่น วันนี้ ก็ขออนุญาตเรียนว่าเมื่อสักครู่นี้ ผมก็ได้รับแจ้งว่าที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับก็ได้มีการจับกุมดำเนินคดีแล้วตอนช่วงประมาณใกล้เที่ยง สำหรับร้านที่จำหน่ายไข่ในราคาที่แพงนะครับข้างโรงเรียนพุทธชินราชอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกขายไข่ไก่เบอร์2เนี่ยราคาแผงละ140 บาทซึ่งก็ตกลูกละประมาณ4.70 บาท ซึ่งราคาที่ควรจะเป็นเนี่ยไม่ควรจะเกิน3.70 บาท เท่าที่ทางจังหวัดรายงานมาเพราะนั้นตอนนี้ก็ได้มีการดำเนินคดีแล้วก็ส่งไปที่สภ.เมืองพิษณุโลกแล้วเป็นต้นกักตุนสินค้าและค้ากำไรเกินควรของระดับจังหวัดก็จะออกไปตรวจตราดำเนินการด้วย อย่างไรก็ตามเพื่อแก้ไขปัญหาสถานการณ์เร่งด่วนในเรื่องของไข่ที่ ขาดตลาดในช่วงระยะเวลานี้เพราะว่ามีการเพิ่มกำลังซื้อขึ้นหลายเท่ารวมทั้งอาจมีการส่งออกไปจำนวนหนึ่งด้วยนะครับ ก็ ผมก็จะได้ออกประกาศ ห้าม การส่งออก ไข่ไป นอกราชอาณาจักร เป็นการชั่วคราว จนกว่าสถานการณ์ จะดีขึ้น ซึ่งก็จะมีผลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป แล้วก็จะทดลองมาตรการนี้เป็นเวลา7วันก่อน ก็จะดูว่าสถานการณ์นั้นจะดีขึ้นหรือไม่นะครับถ้ายังไม่ดีขึ้นก็ จะพิจารณาอีกครั้งหนึ่ง เช่นอาจจะต้องขยายเวลาออกไปเป็นต้น อันนี้ก็ขอเรียนให้ทราบขณะเดียวกันเนี่ยทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ก็ได้มีการประสานงานกันโดยกรมปศุสัตว์ ก็ จะไม่ ออกใบอนุญาตส่งออกให้ เช่นเดียวกันเพื่อให้สอดรับประสานเป็นแนวเดียวกันเพื่อแก้ไขปัญหาสถานการณ์นี้ไปนะครับ เป็นการชั่วคราวก่อนจนกว่า คิดว่าปริมาณไข่ที่ออกมา สำหรับพี่น้องประชาชนทั้งประเทศมีเพียงพอสำหรับการบริโภคนะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่ขออนุญาตที่จะเรียนให้ทราบครับ สำหรับสินค้าอื่นก็เช่นเดียวกันนะครับก็จะมีการจับกุมดำเนินคดี โดยเด็ดขาดเช่นเดียวกันเช่น วันนี้มีอีกกรณีหนึ่งนะครับก็คือกรณีของการ ขาย เจลล้างมือ ในราคา แพงเกินควรก็คือค้ากำไรเกินควรที่จังหวัดภูเก็ตครับ ตอน 11 โมงเช้านะครับ ร้านภูเก็ตโกรเซอรี่ และได้ดำเนินการทั้งหมด 2 คดีด้วยกัน นะครับเพราะว่าผู้เสียหายเนี่ย มาร้องแล้วก็มีของกลางมีหลักฐาน ชัดเจน นั่นก็คือว่าขายแอลกอฮอล์ 70% ยี่ห้อสิริบัญชา ซึ่งปกติจะขายในราคาประมาณ 55-60 บาทแต่ไปขายในราคา 309 บาท ซึ่งอันนี้ก็ได้ส่งสภ.เมืองภูเก็ตดำเนินคดีต่อไปแล้วครับนะครับโทษค้ากำไรเกินควรก็คือจำคุก 7 ปีปรับไม่เกิน 140,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับก็ขออนุญาตเรียนแล้วก็ หน่วยปราบปรามระดับจังหวัดที่มีผู้ว่าการจังหวัดเป็นประธานก็จะต้องเร่งดำเนินการต่อไปนะครับเพื่อไม่ให้เกิดการซ้ำเติมประชาชนแล้วก็ถ้าใครมีเบาะแสอย่างไรก็กรุณาช่วยเป็นหูเป็นตาและก็ร้องมา 1569 หรือร้องไปที่ศูนย์จังหวัด นะครับหรือว่านำหลักฐานเอกสารเท่าที่ทำได้ ของกลางนะครับมาแจ้งความดำเนินคดีก็ได้นะครับขอบพระคุณมากครับ ตอนนี้ในส่วนของเวชภัณฑ์ทางการแพทย์นะครับก็กระทรวงสาธารณสุขก็จะเป็นผู้ดำเนินการ ทั้งหมดนะครับเป็นด้านหลักทั้งในการของการ เร่งการผลิตร่วมกับกระทรวงอุตสาหกรรมแล้วก็ในเรื่องของการนำเข้าอันนั้นกระทรวงสาธารณสุขก็รับไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ N95 PPE หรือว่า Lab Test หรือว่าในส่วนเวชภัณฑ์อื่นๆยกเว้นในเรื่องของหน้ากากอนามัยทางการแพทย์ ที่ขณะนี้สามารถผลิตได้ ตกประมาณ2 ล้านกว่าๆแล้วนะครับ2 ล้าน 2 2 ล้าน 3 2 ล้าน 4ต่อวันเป็นต้นอันนั้นก็ได้มีการจัดให้กระทรวงสาธารณสุขเพื่อไปกระจายให้กับสถานพยาบาลทุกประเภททุกสังกัดทั่วประเทศ จำนวนเพิ่มได้ถึงล้าน 3 ล้าน 4แล้วก็ไปได้ถึงล้าน 5แล้วในขณะนี้นะครับขึ้นอยู่กับประสิทธิภาพในการ รับ หน้ากากของกระทรวงสาธารณสุขและแต่ละโรงพยาบาลเพราะว่าขั้นตอนกระบวนการทางราชการบางครั้งก็ต้องมีขั้นตอน 1 2 3 4 ก็เลยทำให้ล่าช้าแล้วก็ติดขัดอยู่บ้างซึ่งอันนั้นวันนี้ก็ได้แจ้งปลัดกระทรวงสาธารณสุขให้เร่งดำเนินการในส่วนนั้นแล้วนะครับเพื่อจะได้รับหน้ากากไปแล้วก็สามารถไปใช้ให้กับแพทย์บุคลากรทางการแพทย์ซึ่งเราถือว่ารวมทั้งผู้ป่วยซึ่งถือว่าเป็นผู้ที่มีสำคัญลำดับต้นที่สุด ที่เราจะต้องให้มีโอกาสได้ใช้หน้ากากอนามัยทางการแพทย์ส่วนที่เหลือซึ่งเดิม กรมการค้าภายในเป็นผู้บริหารจัดการร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขนั้นก็จะ มอบให้กระทรวงมหาดไทยเป็นผู้รับไปดำเนินการ ที่ต้องเป็นมหาดไทยก็เพราะว่าหลังจากเราจัดตั้งศูนย์บัญชาการจังหวัดที่มีผู้ว่าการจังหวัดเป็นประธานแล้วก็มีอำนาจเกือบจะเรียกว่าเบ็ดเสร็จในทุกเรื่องแล้วเนี่ยการจัดการเรื่องเวชภัณฑ์ป้องกันบางส่วนเช่นหน้ากากอนามัยผู้ว่าราชการจังหวัดก็ควรที่จะเป็นผู้ดำเนินการด้วยเพราะว่าในพื้นที่จะรู้ดีที่สุดว่ากลุ่มเสี่ยงอยู่ที่ไหนบ้างจังหวัดไหนมีกลุ่มเสี่ยงอยู่พื้นที่ไหนตรงไหนมีผีน้อยตรงไหนไม่มีอย่างไรผู้ว่าการจังหวัดและคณะเนี่ยจะเป็นผู้ที่รู้ดีที่สุดเพราะนั้นการบริหารจัดการในเรื่องการกระจายตรงนั้นเนี่ยก็เป็นหน้าที่ของผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นด้านหลักก็แปลว่าต่อไปนี้ก็กระทรวงมหาดไทยก็จะเป็นผู้รับไปดำเนินการต่อไปนะครับก็ขอเรียนให้ทราบขอบคุณมากครับ
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก NEW18 กันนะคะ